กูแค่หัวคอกแหละ ว่าดอ ปิดเร็วแล้วไอ้ปูนกับกูดีเด่น ถึงที่นี่เนี่ยเกล้ากระหม่อมจะต้องเผยแล้วก็ต้องสอนเยาวชนว่าทำตัวน่ารักมั้งเด็กยุคใหม่มันแพ้ไม่เป็นหมอพอกับพ่อแม่ เพราะไรมันเล่นเกมเล่นคอมเล่นเควสเนี่ยเหมือนแก่เกล้ากระหม่อมเคยเล่นมาเรื่องเทคโนโลยี ผมบอกเด็กว่าแพ้เป็นเสียมั่งหนามากแรงไม่ดี ปลาเตะได้ควังปลาว่ามาในวัดตัวแกนะเพื่อนแพร่ลุยหมดแต่ตัวแกแพ้เป็นไม่เจ็บตัว คนจะต้องการใจชนะนี่แกพอความพ่ายแพ้โอ้ยพูดเล่นโตกเพราะฉะนั้นแพ้เป็นเสียมั่งลูกเวลาย้ายแล้วมันติดตัวเลยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนคนเราไปไหนมาไหนตามใจต่อไปหนุ่ยอาจจะไปเป็นนายกอบต.ไปเป็น สท.คนเราต้องทำตัวให้เหมือนคณะกรรมการน้องๆที่รับหนังเอียดมาอันแหละตั้งแต่พี่นัดเลขาสำนักงานพิมพ์ก็ดี ตั้งแต่น้องเจนน้องก๊อฟน้องเอกเลขา ปีตาวอนน้องก้อยจ้าว่างน้องวัดน้องไข่แหลมสุราษฎร์โอ้ยที่มันคลักๆน้องก๊อฟ ก๊อฟอันเชื่อว่าแควนไข่ตัวตมอยู่ตรงนี้ ชื่อไรแควนก๊อฟน้องยิ่งน้องยิ่งครับหัวขับบอกผมเดินผ่านถึงถั่วต้มขาดถุง20 บาท ยิ่งว่ากับซื้อมาตุ้งดีเป็นเม็ดเลือดหลีเป็น น้องยิ่งยิ่งครับ เดี๋ยวไม่รู้ใจครีมเลยยิ่งหอมมาดินปืนกว่าป้า มาค่ายข้องลุยหมด เดี๋ยวดูหน้าโรงหนูคนหนึ่งลาดเบาผม หุ่นตัวระบาดเสื้อโครงคือเลยลูกมี่ลูกมี่ครับ นี่อยู่กับดงเดช ใกล้น้ำใกล้จำปาโทษชื่อลูกมี่ลูกมี่ครับ เดี๋ยวจาดล่อมี่มันโอ้หุ่นหมับอันเดี๋ยวจึงมีทะเลปืนไม่ตำรวจกระทาน มาใกล้จำปาโทษครับมีทะเลปืนไม่ตำรวจกระทาน <laughs> แต่ว่าถ้าพอเลยนานๆไม่เบาหวานก็ความดันเลย ของกินลอยๆปีนบางทีนะล่วงมาโยมั่งนอกนะเพื่อความสนุกเพราะฉะนั้นอย่าคิดมาก คนเราเนี่ยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนจับตัวรวงข้าวประเภทความลงดินคือมีคุณภาพกายครับ เดี๋ยวจะมีแต่คนรักเขาว่ารวงข้าวไปชี้ควาก็ไม่เป็นนั่นคือหลีไม่ใช่เลย เพราะฉะนั้นต้องอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ไปไหนมาไหนแกลูกทุกวันเด็กเวลาลูกไปแกพอแกถึงไม่เดียวลูกล้านคลักๆพอลูกล้านคลักๆลูกล้านก็ไม่ใช่ก้าวแกคนแกไม่ก้าวแกครับเพราะคนแกมันจูจี้จุกจิก เราสังเกตได้ว่าคนแก่ถ้าลูกว่าพอเต้ามาเร็วแสดงว่าเด็กอย่างรักเลยพอเต้ามาเร็วแต่ว่าถ้าว่าโดพอเต้ามาลาวัดแสดงว่าหมดสภาพเร็ว ก็ว่ามาเร็วก็มาแล้วมาแตกต่างแล้วคนแก่บางคนแม่เอ้ยดัดจริตอย่าว่าแต่วัยรุ่น แล้วคนเรียกว่าวัยรุ่นใจภาษาไทยไม่ต้องร้องเพลงจ้อจานเป็นจ้อจางรักเชอด้วยใจ แต่คนแก่พอได้ล้านถึงแรงไม่ใจสาแรงไม่กัดพอเห็นล้านจินเช้าแย่เว้ยอยู่ ใจเย็นใจเย็นอย่าดื้อ เรามันเรื่องเล็กไม่จะเจอว่าเรื่อง แปลกับคนเรา อย่าว่าแต่เมียเพื่อนเมียผมก็เหมือนกันเรื่องวันนี้ทำไรเมียอยู่บ้านโอ้ไม่ต้องแลกเลยเรื่องเมีย เพิ่งได้ กลับอยู่บ้านใกล้ข้องทำมาหากินแต่เมียคนเล็กโอ้เมียคนเล็กบอกว่าตาย2 ปีแล้วเชื่อว่าตาบอดเมียคนเล็กกับตาบอดได้แต่ผมพลื้อตายก็ลงจากเรือนพลัดได้เลือนตาย ไอ้พูนบ้านมีได้เลือนเมื่อโลตัสไม่ผมเลือนได้ใหญ่เมียลุงโตกันครับ พลัดคอหักตายโอ่ง มึงไปสิพูนนะฉันเป็นห่วงลูกบอกเลยว่าบังคับจนกระทั่งว่าลูกต้องมีปัญหาเกิดขึ้นลูกไม่อยากแต่งงานแต่ในที่สุด แหม พูดไปเร็วแล้ว ปล่อยได้ตามใจพูดเยอะนะเพราะฉะนั้นไปเจอไปโดนแล้วก็มารานายกูทับอะไรว่าลูกกูอยู่ที่ไหนควรของใจพ่อกับแม่กับลูกนี่มันตัดกันมาขาด มากันไล่คนนะคืนนี้มาแล้วเว้ยตัวนุ้ย แม่เอ้ยมากับพ่อลูก นกลอยนะ มาใจเหรอมาเลยนั่งลุง มาเลยนั่งลุงแต่ขึ้นมาไม่ลูกแค่ขึ้นมามาเลยเลยมาเลยนวดกีฬาเพชร กีฬาพัดไม่ใช่กีฬาเพชร โลไม่ไปนวดโลกับเอาคนม้อยไว้บนหัวว้าว โล แรงน่าเกลียดลูกก็ไม่ได้ให้เกียรติปีนวดมั่งร้องเพลงเพราะร้องเพลงเพราะนวดกีฬาพัด ดูหนังเล่มึงเล่กูจัดพลัดโล่งแล่ คนอะไรแคว้นใส่คอหัวชน แกเดี๋ยวทำเป็นที เป็นอะไรหรือครับ <laughs> ร้อยตัวหนุ่ยนี่กว่าป้าเพลงนวดลองได้ลูกนะลองได้เจ้าตายดื่มจิ้น เจ้าตายดื่มจิ้นได้เพลงลังเพลงลังก็ลองได้ไอ้ยะได้ลองเพลงลังให้ลุงควังเฮบีซีดีฮีเฮป อะไรก็เฮบีซีดีฮีเฮป ชีเอฟเชปี ไอ้แบบกูตบมั่วพลัดแต่วันเลยกูเล่นกับเอิร์ดกันเร็วไอ้ตัวหน่วยนี่เว้ย ไปไม่ต้องลงเร็วนะกับป้อม แกนั่งนองเดียวไม่มาอ๋อก็ไม่รับเดี๋ยวมาปลื้อแล้วเดี๋ยวแกไก่ว่างว่างนี้กันมากหลักๆเห็นไหมพอลุงเคยบอกว่าก็คว้ากันศิลปินกันนะนี่จับตาเล่ดังจริงจอเบอร์น้องเดียวร้อยน้องเดียว ชายราชายหัวใจสยาม ขวานชายสบายมือดาบของบทความหามไว้มีพลัง ลองดีตัวหนุ่ยนี่นะ ไปดูไปดู สุ่มกันลุยหมดนะหนุ่ยกินไรไปหากินนะลูกนะกับป้มไปเดี๋ยวนะกับป้ม ไอตัวนูมานี่ มาไหนลูก มาจากแฟลตคลองจันทน์ มาแฟลตคลองจันทน์ครับ มารถไรลูก อ๋อ พลอยมารถน้าบ่าว มาถึงลงแก่ปากทาง เข้ารามคำแหง ครับผม ถึงถามว่ามอเตอร์ไซค์มาส่งที่โรงหนังเอาเท่าใด มอเตอร์ไซค์ว่าเอา 50 บาท พอลงรถมอเตอร์ไซค์ชักใบร้อยให้ มันว่าไม่มีตังค์ทอน กันแล้ว กันนุ้ยว่าไปส่งแก่ปากทาง แต่แล้วเดินเข้ามาเอง ไซลูก ไปหลุดตังค์ทอนเลย กูเล่ไม่ใจบายนี่ว่าบ่าวนี่ ไปหลุดตังค์ทอนเลยลูก ครับผม พ่อมาไหม พ่อไม่มา อยู่บ้านกับแม่ พ่ออยู่บ้านกับแม่ครับ กินข้าว ไม่รู้แกงไร แม่เผ็ดเหลือเอ็ด พอนุ้ยลงจากเรือนแม่เผ็ดแกง อ้าย อ้าย โอ้ย ไม่ใช่เผ็ดแกง ใช่อะ เขาเย็ดกัน จะรู้ปานนั้นเลยปลานูว่า ร้อยครั้นนุ้ยน่าชาติยาแม่เอ้ย น่ารัก สุดยอด สุดยอด ไอ้ถึงนี้อยู่ไหนคน อยู่อำเภอลานสกา เนี่ยนุ้ยชอบอยู่กรุงเทพฯ แต่ว่าเนี่ยไว้พาพ่อแม่ไปอยู่บ้านแกคนแล้ว เดี๋ยวว่าชอบอยู่กรุงเทพฯ เพราะไม่นานแหละ กรุงเทพฯ นี่ก็ย้ายไปไว้คอน รู้พรือ แม่เนี่ยก็ว่ากรุงเทพมหานคร โอ้ จริง นี่มีพี่น้องหลายคน หลายคนแก่บ้านพ่อก็พ่อรถไม่ใช่ตัน พ่อลุงไม่ใช่ตำเต้านะ บอกพ่อว่าคนเราวันกันมีครอบครัวต้องวางแผนครอบครัว อ๋อ แก่บ้านนั้นพ่อไม่ใช่วางแผน พ่อใช้วัว พ่อใช้วัวแล้วเคยวางแผน แม่แล้ววางแผน ไอ้พ่อวัวค่ำกินข้าวเสร็จก็แม่ลืมวางแผน ถึงพ่อใช้วัว พอใช้วัวเสร็จก็ถึงล้างในห้องน้ำ พลัง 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 พอล้างเสร็จเนี่ยถึงพ่อนอนกรน พอหลับเต็มตื่นก็ยกขึ้นสักพัก ก็ถึงก็เลี้ยวพ่อคิดแม่ไว้วางแผนแล้ว ถึงแม่ว่าพรือ แม่ไม่วางแล้ว แม่แผนไม่วาง ทำพรือแม่เปิดแผน เปิดแผนแล้วก็พ่อก็วางหัวแล้ว กูเริ่มขาดดุลนี่ว่าเบอร์นี่เว้ย